สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ วันนี้นะคะจาก็จะมีดอกริบบิ้นสีหวานๆค่ะ พับง่ายนะคะ สวยมากค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มีนะคะ หนึ่งริบบิ้นค่ะ สองกรรไกรนะคะ สามแหนบค่ะ สี่เหรียญ ริบบิ้นนะคะ เราก็จะใช้ของตาระฆังค่ะ เบอร์สองนะคะ เราเริ่มต้นที่การตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ก็จะตัดออกมาลักษณะแหลมอย่างนี้นะคะ เพื่อความ เพื่อจะให้ที่สอดได้ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นที่พับปลายริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ สิบ เซนติเมตรค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องกับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองเข้าไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าช่องของเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ ดึงปลายของเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ทั้งสองเส้นนะคะ ด้านสั้นให้อยู่ด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำเหรียญขึ้นมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ ด้วยการ ดึงชายริบบิ้นเส้นสั้นนะคะลงมาค่ะ พับทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านที่สี่นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ สุดท้าย สุดท้ายซ้ายนะคะ สอดมาด้านขวาค่ะ ช่องของด้านขวาค่ะ ตามนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆงงรีใหม่อีกครั้งก็ได้ค่ะ หันกลับมาด้านนี้นะคะ ล็อกอีกครั้งค่ะ ช้าๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนตามไม่ทันค่ะ สอดล็อกทั้งสี่ด้านเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เริ่มที่เส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ โค้งกลับมาค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน เส้นที่สองค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่สี่ ชายริบบิ้นนะคะ โค้งเข้ามาค่ะ สอดลงที่ใต้ฐาน เส้นสุดท้ายค่ะ ดึงเส้นนี้ลงมานะคะ ดึงเส้นด้านหน้าลงมาค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ สอดที่ใต้ฐาน เหมือนเดิมค่ะ จัดรายละเอียดรายละเอียดของกลีบดอกนะคะ ดึงชายริบบิ้นเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ หลังจากนั้น เราจะเริ่มที่ซ้ายมือค่ะ เส้นซ้ายมือนะคะ ค่ะ ดึงเส้นนี้ลงมาค่ะ เพราะเราจะทำสอดเข้าไปที่ใต้ฐานนี้นะคะ ดึงเฉียงขึ้นมาค่ะ ชายริบบิ้น หลังจากนั้นโค้งกลับมานะคะ ลักษณะนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ใต้ฐานค่ะ ชายริบบิ้นโผล่ด้านล่าง ค่อยๆดึงนะคะ ดึงเส้นนี้ลงมาค่ะ โค้งกลับมาเหมือนเดิม สอดเข้าที่ใต้ฐานค่ะ เหมือนเดิมนะคะ โค้งกลับมาค่ะ สอดเข้าใต้ฐานด้านในเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วพลิกกลับมานะคะ กลับมาด้านหลังเพื่อมาเก็บรายละเอียดของฐานค่ะ ล็อกไว้นะคะ ชายริบบิ้นค่ะ หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการ เตือนว่าเรามีคลิปใหม่ๆคอยเพื่อนๆอยู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัด ตัดริบบิ้นค่ะ ตัดชายริบบิ้นนะคะ หรือเพื่อนๆจะตัดเป็นลวดลายก็ได้ค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไป คลิปต่อไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะแล้วนะคะ ลีลาวดีสีหวานหวานค่ะ บ๊ายบายค่ะ